ไปติดตามงานคริสต์มาสที่ภูเรือกันครับ จังหวัดเลยนะครับเปิดงานคริสต์มาสกลางคืนสวยแปลกตารับลมหนาวที่ภูเรือเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาสัมผัสบรรยากาศนะครับที่หนาวเย็นในพื้นที่อำเภอภูเรือและชื่นชมสีสันสดใสของเทศกาลต้นคริสต์มาสภูเรือครั้งที่ สิบสาม ครับ ที่บริเวณลานคริสต์มาสอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนายกิติคุณบุตรคุณรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานเปิดกิจกรรมเทศกาลต้นคริสต์มาสภูเรือครั้งที่ สิบสาม อย่างยิ่งใหญ่อลังการโดยมีนายไพลินลิ่มเจริญนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนางสาวภูมารินคงเพียรธรรมนายอำเภอภูเรือ นางทรงสิริแก้วคำประชาสัมพันธ์จังหวัดเลยนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐวิสาหกิจภาคเอกชนเหล่ากาชาดจังหวัดชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเลยผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวสื่อมวลชนประชาชนชาวอำเภอภูเรือและนักท่องเที่ยวร่วมกิจกรรมจำนวนมากครับ
ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยกล่าวว่าอำเภอภูเรือค่ะเป็นเมืองท่องเที่ยวเหมาะแก่การพักผ่อนเป็นอำเภอที่มีความโดดเด่นทางภูมิศาสตร์อากาศดีและไม้ดอกไม้ประดับสวยงามตลอดปีดังคำขวัญที่ว่าเมืองแห่งทะเลภูเขาสุดหนาวในสยามดอกไม้งามสามฤดูค่ะจึงทำให้มีแหล่งท่องเที่ยวและกิจกรรมการท่องเที่ยวที่หลากหลายทั้งการท่องเที่ยวเชิงนิเวศการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ค่ะและการท่องเที่ยวโดยชุมชนจะเห็นได้ว่าอำเภอภูเรือนะคะเป็นแหล่งปลูกและก็จำหน่ายต้นคริสต์มาสและไม้ดอกไม้ประดับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
โดยอำเภอภูเรือร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ทั้งเจ็ดแห่งส่วนราชการรัฐวิสาหกิจชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านชมรมผู้ประกอบการประชาชนชาวอำเภอภูเรือร่วมกันเนรมิตลานต้นคริสต์มาสด้วยการนำต้นคริสต์มาสหลากหลายสายพันธุ์ประมาณ ห้าพัน ต้นนะครับมาประดับตกแต่งให้มีสีสันสดใสสวยงามตระการตาเพื่อรับนักท่องเที่ยวในช่วงเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวของอำเภอภูเรือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดเลยตลอดจนสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่เพราะอำเภอภูเรือเป็นแหล่งปลูกและจำหน่ายต้นคริสต์มาสและไม้ดอกไม้ประดับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนอกจากนี้นะครับภายในบริเวณงานยังมีการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปของดีของเด็ดอำเภอภูเรือรวมถึงไม้ดอกไม้ประดับให้ประชาชนนักท่องเที่ยวได้เลือกชมเลือกชิมเลือกช็อปจากผู้ประกอบการและวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่
ค่ะทางนี้นะคะเชิญชวนนักท่องเที่ยวค่ะมาสัมผัสบรรยากาศหนาวเย็นในพื้นที่อำเภอภูเรือและชื่นชมสีสันสดใสของเทศกาลต้นคริสต์มาสภูเรือครั้งที่ สิบสาม ค่ะซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะณลานต้นคริสต์มาสหน้าที่ว่าการอำเภอภูเรือจังหวัดเลยค่ะ ก็ไปกันได้ค่ะแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอภูเรือจังหวัดเลยเขาก็เปิดยาวๆให้คุณผู้ชมหรือนักท่องเที่ยวนะครับสามารถไปกันได้ถึงปีหน้าเลยพี่อุ้ย
ครับ
ยาวๆถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ